สวัสดีครับ วันนี้ร้านตินนาพาทุกท่านมารู้จักปัตตาเลี่ยนไร้สายของ Andis รุ่นนี้มีเดินในตลาดในบ้านเราแล้วก่อนหน้านี้แต่จะเป็นอีกลายหนึ่ง ชื่อรุ่นว่า Andis Cordless Uspro li Fade นะครับ เป็นปัตตาเลี่ยนไร้สายรุ่นกลางๆของ Andis นะครับ ในระดับความแรงประมาณ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับโมเดลจะชื่อว่า แอล ซี แอล สามารถชาร์จไฟได้ทั่วโลกรับตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ ใช้เป็นแบบมีสายไร้สายก็ได้ จุดเด่นของเขาจริงๆ นอกจากลวดลายแล้วนะครับเขาจะอยู่เรื่องจะอยู่ที่ชุดใบมีดเป็นใบมีด fade ที่บางที่สุดในตลาดตัวแบตเตอรี่เป็นลิเธียมที่สามารถใช้งานได้ถึง สอง ชั่วโมงต่อเนื่อง เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเปิดกล่องออกมาจะเห็นเป็นอย่างนี้นะครับบรรจุออกมาอย่างนี้ มีใบรับประกันเหมือนเดิมลูกค้าที่ซื้อไปทุกท่านอย่าลืมลงทะเบียนผ่าน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อสิทธิ์ในการรับประกันของทุกๆท่าน แล้วก็คู่มือของ Andis จะเป็นสไตล์ให้มาเล่มเดียวแบบนี้นะครับอยากให้ลูกค้าทุกท่านลองเปิดศึกษานะครับเนี่ยเขาจะบอกรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับว่าจะเป็นหัวอะแดปเตอร์การใส่การชาร์จ วิธีการตั้งฟันใส่ฟันรองยังไงนะครับ
เปลี่ยนใบมีด
เปลี่ยนใบมีดเนี่ยฮะแล้วก็จะมีสเปคบอกเนี่ยเบอร์การ์ดทั้งหมด
นี่เบอร์ฟันรอง
ก็รวมถึงการใช้งานการชาร์จของแบตเตอรี่อายุการทำงานว่าใช้ได้นานกี่นาทีกี่นาทีอย่างเงี้ยครับมาดูที่ตัวจริงกันเนี่ยกล่องบรรจุก็จะเป็นถาดอย่างนี้นะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ทั้งหมดอยู่บนนี้ตามช่องที่เขาวางไว้อาจจะไม่เป๊ะทีเดียวมีตัวเครื่องนะครับ
ชาร์จอืม
ก็หัว สาม สี่ ห้า มีทั้งหมดให้ห้าแบบนะฮะเลือกเอาตามที่สะดวกกับที่การใช้งานของผู้ใช้นะครับส่วนรองฟันเนี่ยเนื่องจากมันเป็นฟัน fade เขาจะให้มาแค่ห้าชิ้นมีเบอร์เอออันนี้เลยเบอร์ศูนย์เบอร์ครึ่งเบอร์หนึ่ง หนึ่งครึ่งและเบอร์สองส่วนที่มากกว่านั้นเขาก็จะไปบรรจุในรุ่น cordless ธรรมดานะครับคือ
อ่ะในซีรีส์เดียวกัน
ในซีรีส์เดียวกันก็จะมีเนี่ยครับที่เป็นฟัน taper ก็จะมีสองลายอย่างนี้คือแยกกันชัดเจนไปเลยว่าลายไหนเป็น fade ลายไหนไม่ใช่ fade นะครับมาดูที่ตัวกันนี่กันต่อก็มีเนี่ยอ๋อ หัวหัวหกหัวสายชาร์จน้ำมันแล้วก็แปรงปัดเศษผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องตัวหลักตัวพระเอกของเรานะครับอยู่ในถุงบรรจุสีน้ำเงินนะครับ มีกาดใส่มาให้ด้วยแล้วก็ออมีนิดนึงมีลูกค้าหลายท่านถามว่าทำไมกาดตัวเนี้ยใส่แล้วมันเหมือนจะหลวมนะครับคือของ
หลวมหลวม
Andis เนี่ยเขาน่าจะดีไซน์การการโยกตรงนี้ปกติเวลาเราใช้งานเราจะอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วเราก็สวมเข้าไปแต่ว่ารุ่นนี้เขาสวมเฉพาะตัวปลายตอนนี้เหมือนเป็นความตั้งใจของเขานะครับเวลาเราแกะกล่องอ่ะผมทางน้องทีมงานเขาสังเกตนะครับว่าทางนี้เขาจะปรับไว้อย่างนี้ ปรับลงนะครับแล้วสวม มันก็จะไม่หลุดถ้าเกิดเรา ปรับขึ้นอย่างนี้แล้วสวม เนี่ยมันจะหลุดง่ายเลย อันนี้ก็เวลาเก็บรักษาถ้าเรามีการ์ดของเขาเราจะใส่ก็เอาทำตามที่โรงงานเขาทำมานะครับเนี่ยปรับลงแล้วก็ใส่เนี่ยมันก็จะอยู่เลย เนี่ยลองดูก็ได้พอเอาขึ้น นะครับอ่านี่คือเป็นอีกวิธีใส่การ์ดป้องกันนะครับอันนี้จะเป็นลายใหม่นะครับลายมงกุฎเราถือว่าสวยงามดีนะครับเปลี่ยนอารมณ์การใช้งาน จากรุ่นเดิมที่ออกสีแดงๆเนาะฟ้าฟ้าแดงๆลาย Nation Fade เดี๋ยวมาดูจุดที่เปลี่ยนจากรุ่นเดิมผมว่าผมสังเกตเห็นบางจุดนะครับถอดกาดนิดนึงก่อนอ่าเริ่มที่ใบมีดก่อนนะครับเนี่ยฮะ รอบนี้ทาง Andis เนี่ยครับเขาเหมือนจะรู้ว่าตัวฟัน fade เขาค่อนข้างบางเนี่ยถ้าเขาดูจริงๆเนี่ยมันจะบางมากเลยนะฮะ พอเขารู้ว่าบางมากมันทำให้มีอาการเขาเรียกว่าแหลมเกี่ยวผมได้แต่ว่าล็อตหลังเนี่ยเขามีการมนมุมนะฮะ ให้มันเหมือนกับแหลมน้อยลงในขณะที่ยังคงความบางไว้อยู่ นะครับ อันนี้รู้สึกได้เลยตอนที่บางทีเราตั้งฟันให้ลูกค้าอาจจะรู้เออมันแหลมน้อยลงคือเขามนปลายให้มันดีขึ้นอันนี้ก็น่าจะพัฒนาขึ้นมาจากจุดเดิมแล้วก็สองก็คือขออนุญาตนะครับ สติกเกอร์กันสวิตช์เคลื่อนนะครับจุดนี้เป็นจุดที่ผู้ใช้บ่นเยอะสุดก็คือรุ่นเดิมก่อนหน้านี้สวิตช์มันจะเป็นเหลี่ยมมุมจะเป็นแบบแหลมๆเลยอันนี้เขามนมนให้จับแล้วเนี่ย ไม่มีอาการทิ่มมือแข็งทิ่มมือนะครับแล้วก็ตัวสวิตช์อะไม่นูนออกมามากก็จะทำให้ไม่เกะกะมือแล้วก็ เลื่อนปิดเปิดได้ง่ายนะครับอันนี้คือเป็นสองจุดที่เขาปรับปรุงขึ้นมานอกจากสีสันที่สวยงามลวดลายที่เขาเป็นเอกลักษณ์ว่าของเขาชอบเปลี่ยนไปเรื่อยๆสเปคมอเตอร์จะเป็น ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับก็จริงๆก็ระดับเดียวกับคู่แข่งหลายๆแบรนด์นะครับก็แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยสามารถใช้งานได้มากถึงสองชั่วโมงตัวใบมีด fade เนี่ยที่บอกว่าบางที่สุดในตลาดเนี่ยระยะตัดเขาจริงๆคือสูง ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า เท่านั้นถ้าใครคิดว่าอยากต้องการขาวๆเลยตัวนี้ตอบโจทย์เอาว่าไถแล้วค่อนข้างแบบติดผิวนะเพราะมันเกือบจะเท่าตัว trimmer แล้วนะนิดเดียว trimmer นี่เท่าไหร่นะศูนย์
ถ้าของวอนะศูนย์จุดสี่
อ่าเห็นไหม
เออแต่ถ้าของเป็น Andis ด้วยกันนะศูนย์จุดสอง
อ่าก็จะต่อจากตัวนี้เชื่อมกันได้หรือแม้แต่บางคนตัด wand อยู่แล้วต้องการเอาตัวตัดที่ลงมาถอยลงมาจาก wand ยังไม่ถึง trimmer ก็จะมีตัวนี้เขาช่างบางท่านก็ใช้ทั้ง wand ทั้งนี้สลับกันหรือทำงานร่วมกันเลยอันนี้ก็คือจุดเด่นของจริงๆก็คือเนี่ยครับความบางของฟันนะครับ
บางมาก
บางมากแล้วก็ซุ้มเสียงอ่ะเดี๋ยวเปิดกัน จะออกโทนนี้ครับเสียงทุ้มๆไม่แผด นุ่มนวลดีแล้วก็ เวลาใช้งานนะครับสามารถใช้เป็นมีสายหรือไร้สายก็ได้ถ้าเวลาชาร์จเนี่ยตรงไฟตรงนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวเต็มแล้วก็จะดับแต่ถ้าเกิดเราทำงานระหว่างทางเลยเนี่ยงานยังไม่เสร็จแต่แบตหมดซะก่อนสามารถเสียบเป็น
จำเป็นต้องเสียบอืม
เสียบเป็นสายใช้งานได้สายชาร์จที่ให้มาก็เรียกว่าเส้นไม่หนาครับทำให้ทำงาน
สะดวก
ไม่ถ่วงมือสะดวกไม่มีน้ำหนักมาถ่วงทั้งท้ายก็จะรู้สึกว่าเบาอยู่ก็ระหว่างชาร์จเนี่ยคู่มือเขาแจ้งว่ามันจะไม่ได้ชาร์จไฟถ้าเกิดเราใช้เป็นสายเสียบอยู่ไฟมันจะใช้ไฟตรงเลยไม่ได้ผ่านเข้าไปที่แบตแล้วสมมติใช้เสร็จปุ๊บเราก็สามารถไปปิดเครื่องแล้วไปวางเก็บไว้แล้วชาร์จต่อได้เลยอันนี้ก็คือข้อดีของผู้ปฏิบัติสายปัจจุบันนี้นะครับนอกจากลายมงกุฎของ Andis ที่เป็นตัวใหม่เนี่ยแล้วนะครับตัวเข้าคู่ของเขายังมีตัว trimmer ที่เป็นลายเดียวกันมาด้วยนะครับออก
เดี๋ยวเราจะรีวิวคลิปต่อไป
อ่าเอาไว้เดี๋ยวจะรีวิวตามให้อีกทีครับเป็นตัวนี้แต่ว่าถ้าใครอยากได้ที่เป็นเซตก็สามารถซื้อพร้อมกันไปได้เลยมีทั้งตัวตัดและตัว trimmer ที่เขาออกเป็นรู้ใจอ่ะบางคนจะใช้ด้วยสะสมด้วยเป็นเซตด้วย
อยากได้เป็นเซต
Andis ก็ทำออกมาคู่กันให้เลยราคาขายของรุ่นนี้ สามพันหกร้อย บาทนะครับสินค้าก็เหลือไม่เยอะแล้วถ้าใครสนใจชอบลวดลายชอบความบางของฟันนะฮะแล้วก็ชอบ Andis หรืออยากจะลองอะไรที่มันบางขาไถขาวมากๆก็แนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับติดต่อมาทางที่เพจตินนาไลน์แอดตินนาหรือโทรมาสอบถามที่หน้าร้านก็ได้นะครับเรื่องรายละเอียดเพิ่มเติมโอเคครับขอบคุณที่ติดตามครับ